สวัสดีครับ เทศบาลตำบลปริกของเราให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่หกว่าด้วยการจัดการน้ำให้เพียงพอต่อพลเมืองดังนั้นเทศบาลจึงได้จัดทำโครงการการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนขึ้นมีห้าระยะด้วยกันระยะที่หนึ่งได้แก่ การสร้างบึงระหว่างชุมชนร้านในกับชุมชนปริกตกระยะที่สองได้แก่การสร้างบึงระระหว่างชุมชนปริกตกกับคลองท่าโตดานคลองอุตภเปา ระยะที่สามเป็นการจัดการน้ำในตอนกลางของคลองปริกที่เชื่อมต่อระหว่างชุมชนตลาดใต้และชุมชนร้านในระยะที่สี่เป็นการจัดการน้ำจากคลองบางปริกซึ่งเชื่อมต่อกับคลองอุตภเปาส่วนระยะที่ห้าซึ่งเป็นระยะสุดท้ายเป็นการจัดทำแก้มลิงไว้ตอนบนของลำคลองปริกซึ่งมีที่ตั้งอยู่ระหว่างชุมชนสวนหม่อมและชุมชนทุ่งออก
จากระดับน้ำของคลองอุตภเปาที่มีระดับต่ำกว่าผิวดินชั้นในของเทศบาลประมาณ สามเมตรครึ่งถึง ห้า เมตร ส่งผลให้เทศบาลตำบลปริกได้มีการก่อสร้างโรงสูบน้ำจากคลองอุตภเปาส่งมายังบึงกักเก็บน้ำของเทศบาล เป็นเทคนิคที่ใช้ในการดึงน้ำจากข้างล่างขึ้นสู่ด้านบน เพื่อให้มีน้ำต้นทุนสำรองไว้ใช้ในระบบผลิตประปา
ที่เราเห็นอยู่นี้เราเรียกว่าบึงประดิษฐ์ซึ่งทางเทศบาลได้จัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นลำรางในการกรองน้ำอีกชั้นหนึ่งโดยใช้หลักทางธรรมชาติที่เราปลูกต้นกกต้นหญ้าน้ำเพื่อที่จะให้ดูดซับสิ่งที่เป็นสารแขวนลอยและสิ่งที่ปนเปื้อนมากับน้ำก่อนที่เราจะนำน้ำไปสู่ลำรางและก็บึงอีกตอนหนึ่งเพื่อที่จะ กักเก็บน้ำไว้เป็นน้ำต้นทุนในการผลิตประปา ถ้าเราสามารถจัดการทรัพยากรน้ำได้อย่างเพียงพอพี่น้องประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลตำบลปริกก็สามารถมีน้ำดื่มน้ำใช้อยู่ได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าที่ฝนตกก็ตาม ทั้งนี้เทศบาลตำบลปริกเห็นความสำคัญของการนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมาใช้ในการพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลปริกโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
จากการดำเนินงานการบริหารจัดการน้ำของเทศบาลตำบลปริก ส่งผลให้ได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า